พี่มาทำ YouTube ได้ไงครับ
แอบเอาหนังโป๊ไปดูกันที่หลังห้องอะไรเงี้ย
สเปคของพี่ๆครับเป็นผู้หญิงแบบไหน
เพราะว่าถ้าทุกคนกด sub มาครบหนึ่งพันเราสี่คนจะโกนคิ้วทั้งหมดเลย
จะทำช่อง YouTube กันได้นานแค่ไหน
ไม่ทำแล้วไอ้เหี้ย
อ่าตอนนั้นไอบอลอกหักพอดีไอ้นี่ก็อกหักพอดี
มันเล่นไม่ออกหรือว่าไง
จนแบบแอบไปนั่งร้องไห้แบบเครียดว่ะเครียดทำไงดีวะ
ตอนพวกพี่ถ่ายหนังกันโดนด่าแบบหนักไหม
โอ้โห
หนัก
โอ้โห
หนักความรักที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับกูก็คือ
เมื่อไหร่ประยุทธ์จะออกคะ
<laughs>
พี่ๆครับเปิดรายการหน่อยครับ
สวัสดีครับพวกเรา
เออตั้งช่อง นี่
อยู่
ว่า
แต่มันดีเลยดีเลย
ทำไมดีเลยจังวะ
แรดแรดเหงาเจอใครไม่ได้แล้วก็ขี้เกียจจะคุยกับพวกมึงแล้วกูก็เลยตั้งให้ทุกคนไป Q&A มาเพื่อจะมา
อืม
โอ้ก็ไป
คุยกับคนอื่นบ้าง
ก็ได้คำถามมาทุกคนแล้ว
จุดประสงค์ก็เพื่อเราจะได้แบบอารมณ์สนิทกันขึ้นรู้จักกันกับคนดูอะ
ใช่จ้า
ถ้าเราครบพันซับอะ
คนที่ดูอยู่นะครับ ถ้าสมมติว่าเราถึงพัน sub คุณอยากให้พวกเราทำอะไรดี
ที่เราคุยกันกันคิวไม่เหรอ
โกนคิ้วโกนคิ้ว
โอนเลยเหรอ
ถ้าถ้าให้ถามถ้าให้ถามนะเดี๋ยวจะมีนี่มาให้พี่เจมส์ให้พี่เจมส์ไปไหนคะ
<laughs>
เจมส์ไปไหนคะ
พี่บิวนะพี่มี Q and A เขาถามมาว่าพี่มาทำ YouTube ได้ไงครับ
มาทำ YouTube ได้ยังไง
เออ
ด้วยความที่ว่าเอาจริงตั้งแต่เริ่มต้นนะเว้ยมันมีความคิดที่จะทำ YouTube กันมาตั้งตั้งสักพักใหญ่นะคิดว่าคอนเทนต์จะทำเป็นแบบสตรีทฟู้ดจะไปหากินร้านสตรีทฟู้ดทั่วไปร้านไหนขึ้นชื่อของจังหวัดไหนแต่ตอนนี้มันคือไม่สามารถทำได้ไงอันนั้นล้มเลิกโปรเจกต์ไปจนก็มารวมตัวกันแล้วก็นั่งคิดไอ้เหี้ยทำอะไรดีวะทำอะไรทำ
อืม
YouTube ดีกว่าอยู่ว่างๆไม่มีทำที่จะตกงานสัตว์งานก็ไม่มีสุดท้ายก็เลยมาทำ
เนี้ย
YouTube แล้วก็คิดชื่อได้ชื่อ MEU WA
คำถามนี้ด้วย
ได้มีอยู่ว่ามาจากอะไรอ่ะมันคือมาจากเออภาษาอังกฤษที่เอ่อ is am are หรือว่าเป็นอยู่คืออะไรเงี้ยเราก็มาประยุกต์ว่าอะไรว่าอะไรที่มันจะแบบมีอยู่สามพยางค์ที่มันสามารถเข้าใจได้มี
อืม
มีอะไรอยู่อยู่ที่ไหนว่าว่ายังไงอะไรประมาณนี้
อืม ใช่
มันก็เลยออกมาเป็นชื่อช่อง
แต่จริงๆคำถามเนี้ยมันเชื่อมโยงระหว่างผมกับพี่เทปเลยนะว่ามาทำ YouTube
ยังไง
ก็เหมือนผมลง
เดี๋ยวเรา
ลงงานหรือลง story อะไรสักอย่างแล้วพี่เทปมาตอบมันเริ่มมาจากพี่เทปอะ direct มาหาผมแหละแล้วก็อยากทำอยากทำอะอยาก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 ทำอะผมก็อยากทำกับพี่อะไรเงี้ยถ่ายไหมเออนัดเลยแบบคุยแบบไม่ได้วางแผนไม่อะไรเลยก็เลยเป็นเทปหมู
มัน อืม มันไม่ได้ท
อืม
กระทะล่าสุดที่ผมพาไปกินกัน
ใช่กูชอบ feel นั้นมากกว่า
อืม
ถ่ายไหม ถ่ายเลย นัดเลยมัน
ำอืม
การจุดประกายของเราแม่งไม่มีที่อะไรเลยเว้ยมันแค่แบบทุกคนมีความต้องการตรงกันที่อยากจะถ่ายและอยากจะทำช่องที่มันเป็นสไตล์ที่เราเราชอบกันเองด้วยมันก็เลย
จะไวมันจะง่ายไง อืม
อืม
ถ่ายไหมถ่ายจบมึงไม่ต้องมานั่งคิดหาอะไรเลยว่าแบบเฮ้ยมึงพร้อมหรือมึงไม่พร้อมหรือว่าทุกคนแม่งมีในแนวทางเดียวกันหมดอ่ะ
อืม
ก็แค่หาคอนเทนต์มาแล้วก็มาปรับตามสไตล์อะไรของเรา
คำถามพี่บอลนะพี่ พี่เล่นหนังอะไรบ้างคะของพี่บอล
ที่เล่นหนังเหรอโหเรื่องแรกที่เล่นได้รู้จักพี่เทปก่อนเรื่องแรกก็หอแต๋วแตก ใช่ไหมที่เราเป็นนักเรียนในในหออะ
อืมอืมอืม
แล้วก็มีแวบๆหลวงพี่แจ๊สนิดนึง กุฏิหลวงพี่อยู่ทางโน้นครับ ก็เนี่ยมาเล่นกับพี่บิว
แบบแค่ไหนอะ
แวบแบบ
แบบแบบ
ห้ามหลับตานะ
แบบแบบ
ถ้ามึงหลับมึงหลับตาก็คือไม่ไม่เจอกู แล้วก็มีที่มาเจอ
ตัดเข้าโรงเข้าโรงไปหลับไปห้านาทีนี่คือไม่ได้เห็นบอลแล้วนะ
เออไม่เห็นแล้วนะ และแล้วก็มาเจอพี่บิวหลวงพี่แจ๊สแล้วส่วนมากก็เป็น
แล้ว
เอ็ม วี ถ่ายแบบเดินแบบอะไรมากมากกว่า
เอ็ม วี เพลงอะไรบ้าง
ไปจะไปถ่าย เอ็ม วี เพลงหมาห่วงก้างครับตอนนี้น่าจะสิบล้านหรือเก้าล้านเนี่ยแหละ
ของใคร
ของน้องธัญธัญญาอาสยาม
บอกกล้าสิจีบเต็มที่
อยากให้พี่บอลเผาพี่บิวหน่อยครับว่าที่เจอกันอะแล้วเขาหยิ่งไป
อ๋อเออพี่บิวเจอครั้งแรกตอนไปเซ็นเซ็นสัญญาที่จะมาเล่นหนังนี่แหละแล้วก็เจอพี่บิวครั้งแรกนั่งอยู่ในห้องแอคใหญ่เลย
ที่ไหนอะพระนครเหรอ
พระนครนะแล้วแม่ผมมาคุยกับพี่บิวว่าเออฝากน้องด้วยนะก็เห็นคุยกับแม่อยู่แล้วก็หลังจากนั้นเวลาเจอในงานเลี้ยงหรือเจอในบริษัทอะไรเนี่ยแม่งโคตรหยิ่งเลยแม่งไม่ไม่พูดกับใครแล้วผมว่าไอ้เหี้ยพี่คนนี้แม่งหยิ่งหยิ่งสัตว์อะโคตรหยิ่งเลยเขาเป็นอะไรของเขาอะก็มาสนิท
<laughs> ไงต่อ
อีกทีก็ตอนตอนอกหัก
อ่ะตอนนั้นไอ้บอลอกหักพอดีไอ้นี่ก็อกหักพอดีทีนี้แหละชนกันยับไม่แต่จริงๆแล้วกูขอแก้ตัวก่อนเอาจริงๆอะกูก็จะเรียกว่าหญิงเปล่าก็คงจะเรียกว่าหญิงได้เพราะว่ากูเป็นคนเข้าไม่ค่อยคุยกับใครอยู่แล้วถ้าคน
อ่าอ่า มาถึงวันเนี้ย
เพราะ
สนิทสนิทจะรู้ว่า
เพราะเพราะ
ถ้าแบบเราไม่ได้รู้จักกันเราก็ไม่รู้ที่จะไปคุยอะไรกับใครอะแต่เป็นคนเอ่อรักให้ใจครับต้องรู้จักผมลึกๆดีกว่าถ้ามารู้จักผิวเผินจะก็ก็จะมองว่าผมเป็นคนหยิ่งนั่นแหละตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้วคนชอบคิดว่ากูหยิ่งแล้วก็ถ้า
เพื่อนเพื่อน
เด็กเลยเหรอ
มองไกลๆเลยนะไม่รู้จักกันไหนจะคิดว่ากูเป็นเกย์
ยิงแต่เด็กเลย
เนี่ยมีอยู่สองข้อเนี้ยไม่หยิ่งก็เป็นเกย์อันนี้คือภาพที่เรียกว่าใครจะมองก็มองครับไม่ชินแล้วไงก็อยากจะสนิทกับคนอื่นนะครับแต่ว่า นั่นแหละมันด้วยนิสัยไม่รู้จะพูดเรื่องอะไร
ต่อไป
อ่ะต่อต่อต่อ
เป็นของพี่เทปครับ Q&A จากพี่เทป เล่นบทจุงให้ดูอีกรอบได้ไหมฉากดูพี่ขันโตกโชว์บนเวทีอะค่ะ
อ่ะดูพี่ขันโตกโชว์บนเวทีอ๋อ
แสดงว่า
อ๋อฉากนั้นคือฉากที่พี่แท็กพลันยูเล่นเป็นนางโชว์บนเวทีแล้วตอนนั้นน่ะคนที่นั่งดูก็จะมี feel ตอนนี้มันไม่ได้แล้วอ่ะ
มึงกูจำได้ว่าฉากนั้นมีแค่นั้นเว้ย
นี่
แล้วก็เฮ้พี่ขันโตกเฮ้ตบมือเออใช่ประมาณนั้นน่ะ ตบมือเออใช่ประมาณนั้นน่ะ แต่ถ้าจะให้มาเล่นตอนนี้น่าจะเล่นไม่ได้แล้ว
อืม
feel มันไม่ได้อ่ะแต่ตอนตอนนั้นยากมากนะบิวเนาะ
มึงร้องไห้ปะมึงร้องไห้ปะเอาจริง
เออได้ได้
กูอะ
ไม่
ได้ข่าวว่าร้องไห้ร้องไห้
ร้องไห้เว้ย กูร้องไห้
ไม่ถึงกับไม่ถึงกับร้องไห้แต่ก็เครียดว่าแบบตอนนั้นก็คุยกับบิวอยู่สองคนว่าเออเฮียไม่ค่อยอยากเล่นแล้วอ่ะมันเครียดมากเพราะว่าแบบเล่นเท่าไหร่ก็คือน่าจะเล่าได้แหละคือพี่พศเขาบอกว่าเฮ้ยมึงมึงไม่เหมือนกระเทยอ่ะมึงเล่นแล้วมึงแบบมึงไม่อินอ่ะมึงไม่อะไรกูก็คิดในใจเฮียกูไม่ใช่กระเทยอ่ะกูกูก็พยายามที่สุดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็แบบขนาดกูวิ่งไปแล้วกูชี้อย่างเงี้ยกูชี้นิ้วแบบอย่างเงี้ยก็ไม่เหมือนกระเทยคือไม่รู้นะคือด้วยด้วยความที่เขาเป็นผู้กำกับเนาะเขาก็มองว่าเราเออเราเล่นไม่เหมือนกระเทยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็พยายามแบบพยายามที่สุดแล้วอย่างเงี้ยจนหลังๆมาเราก็ต้องแบบเราก็ต้องซึมซับพวกพี่ๆที่เขาเป็นกระเทยพวกพี่ๆที่เขาเป็นแบบช่างหน้าช่างผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม เออ อืม
ติดแบบนั้นมาใช้ในการเล่นหนังเลย
เออ
อืม
เริ่มแรกเลยคือพอรับรู้ว่าได้รับบทเล่นเป็นกระเทยก็คือตั้งใจชอบและอยากจะทำให้ได้เว้ยจนไปเรียน
ท้าทายมากเลยนะ
ตอนนั้นเขาก็ให้เรียน act- acting มันท้าทายแล้วเหมือนกับว่ากูไปเรียนมาแล้วอ่ะอ้าววิชามีวิชาเข้าซีนแรกปุ๊บวิ่งไปอ่ะไอ้บิววิชากูอ่ะ
เออไม่เหมือน
กลับไปบ้านแล้วนะ
มันเล่นไม่ออกหรือว่าอะไร
จนแบบแอบไปนั่งร้องไห้แบบเครียดว่ะเฮียทำไงดีวะแม่งเล่นไม่ได้ตอนจะเล่นยังไงให้ถูกใจวะ
หนักหนักเรื่องเนี้ย
มันเล่นยากอ่ะเข้าใจแหละว่าบางทีเราดูเวลาเขาเล่นเป็นกระเทยอะไรเงี้ยมันดูเหมือนง่ายนะเว้ยแต่จริงๆถ้าเราแบบเข้าไปในแบบความรู้สึกอย่างนั้นแบบนั้นจริงๆอ่ะมันมีความยากอยู่นะมันรู้สึกอะว่าแบบมันยังไม่ใช่มันยังไม่ได้ในมุมมองผู้กำกับอะเขาอาจจะมองแบบนั้นไง
เออพี่ผมอยาก
ถูก
อืม
รู้ส่วนตัวว่าตอนพวกพี่ถ่ายหนังกันโดนด่าแบบหนักไหม
โอ้โห
โอ้โห
หนัก
โอ้โห
โอ้โห
หนัก
กูนี่เละ
เหี้ย
เหี้ยสตรีเหล็กอันนั้นก็คือร้องไห้แต่มีอีกฉากหนึ่งที่น่าจดจำในชีวิตกูกูเล่นหนังกับพี่พศกูไม่เคยถึงสามสิบเทคอะเรื่องนี้และ
เออจริง
dialogue นี้จดจำขึ้นใจไปตลอดชีวิตคือหนังเรื่องหลวงพี่แจ๊ส สี่จี เป็นฉากที่พี่แจ๊สนั่งอยู่ใช่ไหมแล้วกูก็นั่งอยู่แล้วก็แบบเหมือนพูดเกี่ยวกับว่าที่นั่นน่ะมีผู้คนเข้าออกไม่ขาดสายทั้งกลางวันและกลางคืนแล้วทุกวันนี้ก็คือทุกคนจดจำกูในบทนั้นน่ะใครเจอหน้ากูเซล
กลางวันและกลางคืน
ทุกคนในกองเจอหน้ากูเซล dialogue เนี้ยอย่าว่าแต่ดึกดึกดื่นเลยอ๋อมันมีข้างข้างต้นเว้ยอย่าว่าแต่ดึกดึกดื่นดื่นเลยที่นั่นน่ะมีผู้คนเข้าออกไม่ขาดสายทั้งกลางวันและกลางคืน
อย่าว่าแต่ดึกดึกดื่นดื่นเลย ที่นั่นมีผู้คนเข้าออกไม่ขาดสายทั้งกลางวันทั้งกลางคืน
ลิ้นพี่บิวไหม
มึงแล้วลิ้นกูมันไม่ได้อ่ะคือกูเป็นคนเหมือนจะลิ้นไก่สั้นนะเว้ยเอาจริงๆแล้วแต่กูพยายามแบบอ้าปากให้กว้างแล้วทำงับคำให้ชัดไง
ที่ว่าเขามีความคิดในหัวตลอดเวลาก็โอเคปิ๊งอันนี้ปุ๊บเออมึงพูดอันนี้แล้วผมเป็นเด็กใหม่อ่ะแล้วตอนหลวงพี่แจ๊ดอ่ะยืนอยู่แล้วแกพี่พลก็อ่ะบอลมึงพูดอันนี้ให้ dialogue มาผมเฮียแล้วแล้วก็เข้าผู้ใหญ่ด้วยแบบให้เล่นปุ๊บผมพูดไม่ได้แล้วมันมีดาราตัวใหญ่อยู่ด้วยแกบอกโอเคมึงไปยืนตรงนี้มึงไม่ต้องพูดแล้วยืนนิ่งๆแล้วกลายเป็นนั่นแหละยืนนิ่งๆไม่พูดเฮียอะไร
ๆแดกอีสัตว์
ทำไมมัน stop อะมาแล้วมาแล้ว
ตะกี้ได้อัดวะ
เนี่ย
น่าจะทัน
เออเอาทำเออว่าแล้วจะเข้าล็อกนี้แหละ
เอาพี่บิวพี่บิวตอบใหม่เรื่องความรักที่เจ็บปวด
ฮะเอาใหม่เลยเหรอ
เออ
เอาแบบ
อียาวเลย
แต่ละคำถาม
มึงก็เอาแบบตอบง่าย
มึงไม่ได้อัดเลยใช่ไหมตั้งแต่ความรักตั้งแต่พูดตอนแรกเลย
ไม่ไม่ตั้งแต่ความรัก
ความรักที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับกูก็คือที่กูเจอมามันก็คือการที่มีมือที่สามเข้ามานั่นแหละ
อ่ะเช็ดน้ำตา
ปลอมปลอม
เออคือก็นั่นแหละมันคือการที่แบบมีมือที่สามเข้ามามันเหมือนกับว่าคนคนนั้นเคยสร้างความไว้ใจและความเชื่อใจให้กับเรามันรู้สึกว่าถ้าเขาเรารักกันมากพอมันจะไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเว้ยเพราะว่าถ้าเรามั่นใจและมั่นคงให้กับให้กับความรักของเราเองเราก็รู้ว่าถ้าสมมุติว่าแฟนเราเชื่อใจเราเราจะไม่เราจะไม่ทำลายความเชื่อใจกับเขาอันนี้มันเลยจะเจ็บปวดที่สุดมันเหมือนตกหลังช้าง
อุ้ย จุกแล้วน่ะ
ตกแรงไหม ต่อไปคำถามต่อไปครับผม
มิเทพครับพี่ชอบเที่ยวที่ไหนมากที่สุด
ถ้าเอาที่ที่เคยไปมาแล้วคือมาลดีฟมาลดีฟเพราะว่าเพราะว่าชอบทะเลเป็นชอบเป็นคน feel เที่ยวเที่ยวแบบถ้ายิ่งทะเลที่มีภูเขาก็จะชอบมาก
ไม่รวยจังอ่ะ
ว่าถ้ามาหาแดดดีสัตว์
<laughs>
<laughs> ตั้งแต่พี่เทปพูดเรื่องมอลดีฟก็คิดอยู่
คิดอยู่ว่าจะไป
คิดว่าจะเอาตังค์ที่ไหนไปเทียบแต่ซองเลย
เป็นคำถามของพี่บอลนะพี่ต่อไปตอน
พักก่อน
ครับ
เด็กๆพี่เคยมีวีรกรรมเด็ดๆไหมครับ
โอ้โหมีตั้งแต่ก่อนที่จะอนุบาลอ่ะ
อ่า
นั่นแหละเนอร์เซอรี่อ่ะคือผมไม่อยากไปโรงเรียนนะแล้วก็มันมีรถตู้มารับใช่ปะรถตู้มารับหน้าบ้านแล้วผมก็ขึ้นขึ้นรถตู้ไป ขึ้นปุ๊บพอไปรับจุดที่สองพอเขาเปิดประตูผมวิ่งลงเลยวิ่งลงแล้ววิ่งแบบวิ่งหนีหายไปเลยแล้วครูก็วิ่งจับ แล้วพอเปลี่ยนอีกโรงเรียนหนึ่งมาเรียนโรงเรียนเดียวพี่ชายแล้วพี่ชายอยู่ประถมแล้วแล้วประถมอนุบาลมันมีกำแพงกั้นใช่ปะ ผมปีนกำแพงฝั่งอนุบาลอ่ะแล้วตอนนั้นผมยังไม่อนุบาลหนึ่งเลยนะเป็นแบบเนอร์เซอรี่อ่ะปีนกำแพงฝั่งอนุบาลอ่ะปีนข้ามมาอยู่ฝั่งประถมอ่ะแม่ผมยังเล่าอยู่เลยทุกวันเนี้ยแล้วผมอ่ะเป็นนั่งรถไม่ได้อ้วกนั่งรถเมล์โรงเรียนอ่ะแล้วก็
อืม
อ้วกบนรถ แก้ผ้าหมดเลยแล้วใส่กางเกงในตัวเดียวยืนร้องไห้อยู่บนรถแล้วทุกคนแบบล้อก็เลยไม่ต้องเปลี่ยนอีกเปลี่ยนเป็นสิบโรงเรียนเลยนั่นแหละรู้สึกว่าตัวเองวีรกรรมน่าจะตั้งแต่เด็กๆแล้ววีรกรรมแบบหนีโรงเรียนตั้งแต่เด็กๆคือไม่ไม่ชอบไปโรงเรียน
อืม ขอวีรกรรมคนละสามข้อวีรกรรมสมัยเรียนคนละสามข้อไม่เอายาวนะขอสั้นๆทำเหี้ยอะไรบ้างอืมอ่าบิวว่าไงบ้าง
ยกก็ได้ครับ ของกูเหรออันดับแรกก็คือโดดเรียนทั้งห้องที่เคยเป็นวีรกรรมนะอันที่สองก็คือไป ไปสยามจะไปตีชาวบ้านเขาแต่สุดท้ายโดนเขาวิ่งไล่
เหมือนในวัยเป้งเลยเหรอ
อืม
เออเหมือนในวัยเป้งอ่ะสยามเลยมึงแล้วก็อีกอันหนึ่งก็น่าจะเป็นการจีบหญิงคือเป็นดักไปดักหน้าโรงเรียนสาวอ่ะเพราะว่าเทพศิรินทร์มันไม่มีผู้หญิงใช่ไหมมันมีแต่ชายล้วนมึงกูจะต้องอาศัยไปดักลงหน้าโรงเรียนผู้หญิงอ่ะไปเดินผ่าน
อืม
อืม
แค่เดินผ่านก็ชุ่มชื้นหัวใจแล้วตอนนั้นอ่ะ
ของกูก็จริงๆแล้วต้องบอกก่อนเลยนะครับทุกคนว่าผมเป็นคนที่เป็นเด็กเรียนครับก็เลยไม่ค่อยมีปัญหากับชาวบ้านเขาสักเท่าไหร่เรื่องการตีการโดดเรียนเลยไม่ค่อยมีครับผมกูว่านี่น่าจะเป็นกับทุกทุกแทบจะทุกคนอ่ะหนีผมไม่ตัดผม
อ๋อปกติ
ทุกคน
แล้วก็ของกูนี่ก็แอบเอาหนังโป๊ไปดูกันที่หลังห้องอะไรเงี้ย
โอ้โห ทุกคน
อันนั้นก็ปกติมึงนี่เรื่องปกติเลย
อืม เออแล้วก็อันเนี้ย อันเนี้ยแล้วก็แอบแอบดูนมครูสอนภาษาจีน
โอ้โหทุกคน
ผมเป็นคนที่เป็นเด็กเรียนครับแอบดูนมครูสอนภาษาจีนแอบเอาหนังโป๊ไปดูกันที่หลังห้องอะไรเงี้ยผมเป็นคนที่เป็นเด็กเรียนครับ
ผมเป็นคนที่เป็นเด็กเรียนครับ
อ่ะ
ต่อไปเป็นคำถามจากกิติพัฒน์อันนี้ผมถามรวมเลยแล้วกันนะพี่นะ เพราะว่ามันเป็นที่แบบดูกลางๆอะไรสเปคของพี่ๆครับเป็นผู้หญิงแบบไหนทีละคนเลย
ได้มาเลย
กูเป็นคนไม่ชอบผู้หญิงสวยชอบเป็นคนชอบผู้หญิงน่ารักหน้าตาน่ารักไม่ได้ชอบสเปค
อ้าว
อ่า
สวยเข้าใจไหมแล้วก็ ไม่ชอบผู้หญิงแต่งตัวเซ็กซี่เท่าไหร่แต่ก็เซ็กซี่ได้แต่ทุกวันนี้ก็เริ่มโอเคแล้วเริ่มแบบเข้าใจผู้หญิงแต่งตัวแต่แค่แบบบางทีการแต่งตัวมันก็ต้องถูกกาลเทศะนิดนึงเนาะ
ผมไม่ไม่มีสเปคตายตัวแต่ที่ผ่านมาก็น่าจะชอบ ผู้หญิงขาวแต่แล้วแต่คนนะบางคนผิวแทนก็มีมีเสน่ห์แต่ถ้าที่ผ่านมาส่วนมากจะขาวแล้วก็ชอบผู้หญิงเก่งเพราะว่าเราเป็นคนไม่เก่งเลยเลยชอบผู้หญิงที่รู้สึกว่าชอบผู้หญิงเก่งผู้หญิงขยันอะไรนะคล้ายๆคล้ายๆพี่บิวอะ
อ๋อ อ่าฮะ เออใช่สเปคตายตัวน้อยมาก
ชอบผู้หญิงน่ารักสีผิวไม่ค่อยเท่าไหร่นะคือแบบว่าสีผิวยังไงก็ได้อะไรเงี้ยแต่ดูสะอาดอ้านถามว่าถ้าขี้วีนได้ไหมก็ได้นะไม่ได้ซีเรียสเพราะว่ารู้สึกว่ามองว่าเรื่องขี้วีนมันมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนอยู่แล้วผู้ชายผู้หญิงแม่งเกิดได้หมดอยู่แล้ว
อืม
อันนี้ให้เดาของเป็น
เมียมึงอยู่หรือเปล่ามึงโดนฆ่ากันนะใกล้ๆมีมีดหรือเปล่าคะ
นี่ครับ
ใส่แอร์พอร์ต
เปิดไอ้เทปกันเลย
ไม่มีไม่มี
ระหว่างที่ไบร์ทหาคำถามเราก็ฝากช่องนะฮะฝากกันติดตามด้วยนะฮะเพราะช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกไปไหนก็ฝากคอนเทนต์แบบออนไลน์ที่เราจะสรรหามานั่งทำกันนะฮะฝากทุกคนติดตามด้วยเพราะตอนนี้ออกไปไหนไม่ได้เนาะขอละ
อ่า ครับ
น้อยจัง
ขอสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีให้ชุ่มชุ่มชื้นหัวใจหน่อยนะจ๊ะ
หรืออยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็พิมพ์มาแล้วกันพิมพ์มาพิมพ์มา
อืม
กด sub ให้หน่อยเพราะว่าถ้าทุกคนกด sub มาครบหนึ่งพันเราสี่คนจะโกนคิ้วทั้งหมดเลย
เออเอามาดิเออเอามาดิ
เออเอาสิเพราะว่าตอนนี้ sub เท่าไหร่แล้วตอนนี้ sub เราเจ็ดร้อยกว่าแล้วจะพันแล้วช่วยกันมากด
เจ็ดร้อยกว่า
sub หน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าเราก็จะอัพคลิปกันทุกสัปดาห์ไบร์ทมีคำถามอะไรอีกถามปะ
พวกพี่คิดว่าจะทำช่อง YouTube กันได้นานแค่ไหนครับ
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอดูกัน
ดูเวลาเหรอ
ดูเงินในบัญชีว่าทำได้อีกแค่ไหน
ผมไม่ผมไม่
ไม่เลิกทำ
ไม่ทำแล้วไอ้เหี้ยไม่ทำแล้วไอ้เหี้ย ตังค์ไม่มี หยอกหยอกหยอกเล่นนะ
ทำทำไปจนกว่าจะไม่มีตังค์อะครับทำทำไปจนกว่าจะแบบท้อแต่เราก็จะไม่ท้อง่ายๆหรอกเราก็จะทำไปเรื่อยๆ
เพราะเราไม่ใช่ลิง
เราเราเอาที่เราทำที่เราทำช่องนี้ขึ้นมามันคือการที่เราตั้งความสุขของเราในสิ่งที่เราอยากจะทำเว้ย เรามีความสุขของเราในการทำเป็นที่ตั้งเราไม่ได้ทำเพื่อหาผลประโยชน์หรือกำไรมันคือมันเป็นผลพลอยได้ที่จะเข้ามาแต่ว่าก็ยังรออยู่ก็ยังรออยู่
รอ
ใช่
ว่าจะมีเข้ามา ไม่ได้หวังแต่ก็อยากได้อะเข้าใจไหม
คือต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเนี่ยที่เรามาทำ YouTube กันเนี่ยก็เกิดจากที่แบบเออเคยคุยมาก่อนว่าเอออยากทำนะรายการแบบรายการกินเที่ยวอะไรเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยแล้วก็พอได้มาคุยกับไบร์ทไบร์ทก็บอกเออโอเคโอเคพี่อยากถ่ายผมก็อยากถ่ายเออมามาถ่ายแล้วมันก็มันก็เกิดจากการที่มันไม่ได้นัดหมายกันแบบเป๊ะอ่ะเออมันคือจังหวะที่มันแบบโอเคมันไม่มีอะไรพร้อมแล้วก็มาถ่ายกันมันก็กลายเป็นว่ามันมันก็กลายเป็นคลิปแรกนั้นออกมาแต่สุดท้ายแล้วพอทำไปทำไปก็รู้สึกว่าเออลองมาคุยกันหลายๆรอบลองมาคุยกันหลายๆครั้งปรึกษากันนั่งทำคอนเทนต์นั่งอะไรกันเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเราก็ดูคลิปของที่คนที่เขาประสบความสำเร็จมาเยอะถ้าสมมติว่าเราทำเราเราไม่ต้องไปคาดหวังว่ามันจะต้องแบบอะไรมากขนาดนั้นเราเราค่อยๆทำไปเรามีความสุขกับในทุกทุกอย่างที่เราทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมองตรงนั้นอ่ะแล้วมันจะไม่กูก็รู้สึกว่าเออมันก็ไม่ไม่ไม่ได้เครียดมากไม่ได้หวังอะไรมากแต่ถ้าถามว่ามันถ้ามันอย่างที่บิวบอกว่าถ้ามันมีผลพลอยได้เมื่อกี้ถ้ามันมีสปอนเซอร์เข้ามาเออยอด
อืม อ่า จังหวะล้วน อืม
sub เราพุ่งมันมีมันสร้างรายได้ให้กับพวกเราอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ที่ดีแล้วก็ยอมรับว่าจะเอา
อืม
เออเราทำเพราะเรามีความสุขแค่ทำเพราะตอนนี้เรามีความสุข
อืม
เหี้ยอะไรวะ
แล้วพวกเราประสบปัญหากันบ่อยมากนะในเรื่องของการคิดคอนเทนต์แล้วเรายิ่งมาเจอปัญหาหนักเพราะว่า
โควิด
ก่อนหน้าเนี้ยที่เขาที่เขาทำกันมากูรู้สึกว่ามันไม่ได้มีปัญหาเท่ากับสถานการณ์นะตอนเนี้ยที่มันเป็นโควิดด้วยมันออกไปเจอกันยากขึ้นมันออกไปทำอะไรกันก็ยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าโหแม่งทำไมเราทำอะไรแม่งมีแต่อุปสรรควะทำไมเราทำแล้วแบบไอ้
ใช่
โดนจำ
เหี้ยนี่ก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ใช่มันเลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าเราพวกเราสี่คนมันจะไม่เหมาะกับการทำ YouTube วะแต่แต่ทุกคนก็คอยให้กำลังใจแล้วก็คอยปรึกษากันตลอดว่าเฮ้ยพี่ผมว่ามันน่าจะได้อยู่นะเราลองแบบนี้ไหมเราลองแบบนี้ไหมโอ้ถ้าทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่อะแล้วมาเห็นว่าเวลาพวกเราคุยกันอะโอ้โหไม่มีแต่ปัญหาเยอะมากเลยนะความไม่ลงตัวอะไรเยอะแยะมากมายเลยแต่สุดท้ายแล้วเราก็พยายามแบบเฮ้ยไม่เป็นไรค่อยๆคิดทีละเรื่องละกันเรื่องนี้ไม่ได้ค่อยไปแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ก่อนละกันอันนี้ไม่ได้ก็ค่อยมานี่เรื่องนี้คือจะเป็นอย่างเงี้ย
อืมกว่าเราจะมาทำคอนเทนต์ออนไลน์ได้นี่มึงคือเราเราจะต้องบิดจากคนที่ไม่เป็นอ่ะ
อืม
ใช่
เข้าใจไหม
มากอะ
เราจะต้องทำจากคนที่ไม่เป็นเพราะเราไม่มีความรู้เพราะว่าอย่างเราก็เจอปัญหาตั้งแต่แรกเลยก็คือการอัดหน้าจอยังไงวะ
นี่แก้ไขหลายรอบมากอะ ก็ฝากกด sub แล้วกันถ้าอยากให้พวกเราอยู่ต่อนานๆเลยดูเสร็จกด
ใช่
sub ด้วย
มันยากนะพี่เพราะเหมือนเราโดนจำกัดไอเดียเหมือนแบบบางทีเราคิดคอนเทนต์ได้ดีแล้วเอ้ยแต่แม่งเอ้ยมาถ่ายด้วยกันไม่ได้ว่ะอะไรเงี้ยมันจะเป็น
อืมใช่
อืม มีคำถามอะไรอีกไหมไบร์ท
อ่ะคำถามสุดท้ายมีคนถามมาเยอะมากเลยทุกคนอ่ะของของพี่ทุกคนเลยนะ
อืม
ถามว่าเมื่อไหร่ประยุทธ์จะออกคะพี่คิดว่าพี่คิดว่าไงพี่เทปออกเลยเหรอโอเคทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเจอกัน อี พี หน้า <laughs> ไปไหนอ่ะพี่บิวมาปิดรายการกับผมเปล่าพี่บิวมาปิดรายการกับผมเปล่า
เดี๋ยวก็ทุ่มเลยเวทีพอแล้ว
โอเคบาย